สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาตามหาแปนยานนะครับเวอร์ชัน Dark นะ ที่จริงเนี่ยผมก็มีแปนยานเวอร์ชันสีทองกับเวอร์ชันธรรมดาแล้วล่ะ แต่ว่านะครับ เวอร์ชัน Dark เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นมานะครับ เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นมา แล้วก็บวกกับผมเนี่ยเปิดของนะครับของดองได้ A บวกมา1ชิ้น มันหา S 3ชิ้นใช่ไหมก็เท่ากับหา A บวกนะครับ6ชิ้นผมได้มา1ก็เลยอีก5นะไปเราไปสุ่มกันเลยนะครับ ไปสุ่มกันเลย เดี๋ยวผมเปิดคะแนน lucky ก่อนนะ คะแนน lucky มาอีกสักอันไหม A บวก คะแนน lucky นี่ ไม่เอาอะไรA มานะครับ A มา A บวกหน่อยวะล่ะ ถ้าได้ A บวกมามันก็จะช่วยประหยัดได้เยอะเลยนะ มาไหมโอ้โห S เลยนะแต่เป็นแหวนอะไรไม่รู้ ใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกมเศรษฐีหรือคนกลางที่ไว้ใจได้ทางร้าน NY ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับสนใจก็กดลิงก์ติดต่อร้านที่ใต้คลิปได้เลยนะ มาจะใช้เพชรแล้วนะมีเพชรอยู่นะครับ นับเกษตรนะ 8,240 นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเนี่ยจะใช้เพชรปิดเท่าไหร่ ไป เริ่ม ดอกแรกนะครับยังไม่มานะครับยังไม่มา ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติด เฮ้ย <laughs> ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติด เอบวกลูกโอ้โห ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติดผ่านไปแล้ว200ไอ้ยะ เอนะครับ A ยังไม่มานะครับยังไม่มายังไงเนี่ย A บวกเอ้ย A บวกหายไปไหนวะ <laughs> A บวกโอ้เงียบกิ๊บเลยนะครับเงียบกิ๊บเลย โอ้ A นะครับ A ออกโคตรดีเลยแต่ว่า A บวกไม่ออกเลยนะ A อีกแล้ว เราอยากได้ A บวกอะ A อีกแล้วนะครับ A อีกแล้ว A บวกนี่โอ้ A บวกไม่มานะครับ A บวกไม่มา A อีกแล้วนะครับ A อีกแล้ว A บวกนี่โอ้ไม่มาเลยนะครับไม่มาเลย จะ1,000แล้วนะเฮ้ย A บวกยังไม่ออกเลย มาไหมเนี่ยไม่มานะครับไม่มา โอ้โห เอออกโคตรดีนะของผมเนี่ย เปิดคะแนนลักกี้ก่อน คะแนนลักกี้เอบวกดิโอ้ไม่มาเลย อย่างวะ เอ้ย เอ็ด ไม่มา โอ้โห เฮ้ย <laughs> ยังไงวะไอ้บวกโอ้ A นะครับ A A A ออกโคตรดีเลยอ่ะ มาไหมเนี่ยโอ้ A นะครับโอ้ A ออกโคตรดี เราอยากได้ A บวกอ่ะไม่อยากได้ A 1,000ไปแล้วนะครับ มาดิไม่มานะครับไม่มา เฮ้ย อะไรวะ มาไหมเนี่ยไม่มาเดี๋ยวไปขายวัตถุดิบ A ก่อนนะ ผมไปเคลียร์ช่องจี้มาแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอินโดนะไปต่อนะครับไปต่อ ตอนนี้1,000 กว่าแล้วนะA นะครับภาษาอินโดก็ยังเป็น A ไม่ออกเลย ไอ้บวกเลยเฮ้ย ไม่มานะครับชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นเลยนะครับชื่อยังไม่ขึ้นเลย เอ้านึกว่าชื่อเราขึ้น ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวจะ 2,000 แล้วเนี่ย ยังวะ ไอ้บวกอยู่ไหนวะเนี่ย ตาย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  ยังไม่เจอนะไอ้บวก โอ้โห จะ 2,000 แล้วทุกคนโอ้ยอะไรเนี่ยไม่เจอไอ้บวกเลย ตายหาละ ชื่อขึ้นไหมเนี่ยชื่อไม่ขึ้นนะโอ้โห อะไรวะเนี่ย คือ หาไอ้บวกแค่6ชิ้นใช่ไหมแล้วผมเปิดของดองได้มาหนึ่งก็เท่ากับ5นี่หา5อันนะเนี่ย โอ้ยังโดนเยอะเลยเนี่ย 2,000 แล้วเนี่ยยังไม่ออกสักอันเลยนะเอบวก ยังไม่มาให้เห็นหน้าเลยเนี่ย ยังไงไม่ออกเลยนะไปสุ่มต่อ คือโดนไปแล้ว 2,000 นะครับ 2,000 ยังนะชื่อยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย คือผมต้องหมดเท่าไหร่วะ เฮ้ยยังไงโอ้โหเงียบกิ๊บไปนะ ไม่ขึ้นเลยนะชื่อเงียบกิ๊บไปเลย <laughs> เสียงก็ไม่ออกเลย เฮ้ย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 ยังไงเนี่ย โอ้โหไม่มีอะไรออกเลย โอ้ยเยี่ยมเลยลูกเอ้ย ไม่นะโอ้ยไม่อยากได้ A อยากได้ A บวกโอ้ยจะ 3,000 แล้วทุกคน โอ้จะ 3,000 แล้วอ่ะยังไม่ได้ A บวกสักชิ้นเลยอ่ะโอ้อะไรวะ ยังไงวะเนี่ยเอาไม่มีอะไรเลยโอ้โหเดี๋ยวไปกันลักกี้ก่อน ตาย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  หา S แค่3ชิ้นนะ <laughs> ทำไมมันยากเลยวะ โอ้โห เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นภาษาจีนแล้วไปต่อหลังจากไปเปลี่ยนเป็นภาษาจีนมาแล้วนะดูดิภาษาจีนจะให้โชคไหมเนี่ย ตอนนี้ก็จะ 3,000 แล้วนะครับใกล้ 3,000 เข้าไปแล้วยังไม่เห็น A บวกเลยโอ้โห A บวกยังไม่ออกเลยนะ โอ้ไม่ออกเลย ยังวะ มาไหมเนี่ยโอ้ไม่ออกเลยครับชื่อไม่ขึ้นเลยว่ะ ชื่อขึ้นแล้วโอ้โหภาษาจีนนะ ให้โชคแล้วหนึ่ง มาดิโอ้โหแสงขึ้นว่ะแต่ชื่อไม่ขึ้นมาปะเนี่ยไม่มานะครับ ขาดเท่าไหร่4อัน โธ่ ไม่ออกเลยนะครับไม่ออกเลยอะไรเนี่ยเฮ้ย ยังไง โอ้โห A นะครับ A มาเป็นคันรถเลย ชื่อขึ้นไหมเนี่ยชื่อไม่ขึ้นนะชื่อไม่ขึ้น A อีกแล้ว จะ 4,000 แล้วทุกคนอะไรวะ เยี่ยมไปเลย อีเวนต์ที่แล้วก็โดนไปเกือบหมื่น <laughs> ตาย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  ปิดยากเย็นเลยวะไอดีผมเนี่ย ชื่อไม่ขึ้นนะชื่อไม่ขึ้นโอ้คะแนนลัคกี้เต็มละ 3,000 ประมาณ 3,700 3,800 นะได้ A มันเอ้ยได้ A บวกมาชิ้นหนึ่งตายห่าแล้ว ตาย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  โอ้ทำไม ขูดรีดเพชรจากผู้เล่นจังวะ มาสิไม่มาว่ะ เยี่ยมไปเลย ไม่ออกเลยนะไปต่อนะไปต่อ อะไรล่ะ <laughs> เอา จี้ก็จะเต็มแล้วอะไรมันวะ โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยไอ้บวกโอ้ยมาเถอะมาให้กูหน่อยเถอะไอ้ห่า มาปะเนี่ยไม่มาเลยครับไม่มาเลย โอ้โหเต็มอาจจะไปขายทิ้งก่อน ไปต่อนะครับตอนนี้โดนไปแล้ว 4,000 ตาย 4,000 <laughs> ได้ A บวกมาชิ้นหนึ่ง โคตรดีอ่ะโอ้โหไม่ออกเลยนะ ออกยากชิบหายเลย มาปะเนี่ยไม่มานะครับไม่มา โอ้ย อะไรเนี่ย ยังไง A บวกโอ้ A ไม่เอาแล้วอยากได้ A บวก โอ้ชื่อไม่ขึ้นเลยนะ A มานะครับ A มา คือภาษาไหน A ก็ออกดีอะโอ้โห A อีกแล้ว ทำอะไรได้ไหม A เนี่ย เงียบกิ๊บนะครับเงียบกิ๊บ โอ้ยเดี๋ยว A บวกอยู่ไหนวะ คืออะไรเนี่ยโอ้ A บวกไม่ออกเลยว่ะ ตาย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  คือไม่จำเลยนะผมเนี่ย อีเวนต์จี้ดาร์กทีไรเนี่ยโดนเยอะตลอดนะโดนเยอะตลอด เคยโดนมาแล้ว3จี้ 20,000 25,000 ตาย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  ไม่ออกเลยในลัคกี้เนี่ยเงียบไปเลยครับเงียบไปเลย อ่ะต่อนะ มาปะเนี่ยไม่มานะชื่อไม่ขึ้นเลยนะ ยางนะครับยาง เอ้ย มาทีโอ้อันที่3นะอันที่3ตายหาเลยตั้ง3อัน <laughs> 3อัน3อันโดนเท่าไหร่วะเนี่ย โดนไปจะ 5,000 แล้วอ่ะโอ้ 5,000 ได้มา2อันได้บวกมา2อัน เกินไปปะเนี่ย ฮะ เกินไปปะเนี่ยเกมฮะ โอ้ตายตายตาย ผิดเยอะ มันก็โดนเยอะอ่ะ โอ้ยยังไงเนี่ย ไอ้บวกโอ้ มาเถอะมาเถอะไอ้บวกอ่ะ โอ้ยออกยากฝุดๆนะครับออกยากฝุดๆเลยสำหรับผมเนี่ยคนอื่นอาจจะออกง่ายนะแต่ของผมนี่ออกโคตรยากเลยอ่ะ ดูดิสุ่มไปเนี่ยโอ้โห แทบจะร้องไปอ่ะดู ตาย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  เต็มอีกแล้วโอ้ย คะแนนลัคกี้ก็ไม่มาให้เราเลยอ่ะ มาดิเอ้ยไม่มาอีก <laughs> ชื่อขึ้นไหมเนี่ยชื่อไม่ขึ้นเลยนะหาไม่เจอเลยชื่อผมเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย โดนเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะ 6,000 นะทุกคนโอ้ตาย 6,000 ได้เอบวกมา2อัน จอมดีไหมเนี่ย ไม่เอาก็ได้มั้ง <laughs> โอ้ยดูดิ 6,000 น่ะได้เอบวกมา2อัน โอ้ตาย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  เกินบางทีอ่ะ มาดิโอ้อีก3อันเองเนี่ย โอ้ตาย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  โอ้ไม่ออกเลยนะเอบวก ภาษาไหนก็ไม่ให้โชคแล้วตอนนี้ A พอแล้วไม่เอาแล้ว A อ่ะอยากได้ A บวกอ่ะ ชื่อขึ้นไหมเนี่ยไม่ขึ้นนะชื่อไม่เห็นเลย เรียบร้อยทุกคน 6,000 นะครับ 6,000 ตาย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  6,000 น่ะได้ A บวกมา2อันอันละ 3,000 เหรอโอ้โห โคตรเร็วเลยว่ะ โอ้ตายตายตายอย่างนี้ เอ อยากได้แล้วเออยากได้เอบวก โอ้มาแล้วอันที่3 6,000ได้3อันอะ เดี๋ยวกลับภาษาไทยดีกว่าไม่ไหวแล้วภาษาอะไรก็ไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ย กลับมาภาษาไทยละ ไปต่อนะ ต้องการ A บวกอีก2อันนะครับโอ้ A <laughs> ไปเซิร์ฟ A ไปภาษาไหนก็อันนั้นน่ะมาทุกภาษา มาได้แล้วมั้งโอ้ยดูแสงขึ้นขนาดนี้ยังไม่ให้เราเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะ ตาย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 มาเถอะโอ้ยยังไม่มานะยังไม่มา โอ้โหทำไมมันออกยากแต่ว่าไอ้บวกวะ ยังไงเนี่ยโอ้ไม่ออกนะไม่ออก เต็มอีกแล้ว อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โหไม่ออกเลยวะ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย ไอ้บวกอะโอ้ย โอ้โหเดี๋ยวไปขาย ไอ้นี่ก่อนเฮ้ยเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนดีกว่า เอ้ากดผิดเวนเอ้ย <laughs> ไปหมดแล้วสมองผมเนี่ย โดนเยอะไงเอ้ย เปิดคะแนน lucky ก่อนเผื่อมันจะมาในคะแนน lucky มาจริงด้วยโอ้โห อันที่ห้ามาอีกดิมาอีกอันนึงดิโดนมาเยอะนะ โดนมาอะไรเนี่ย 6,000 กว่าน่าจะ 7,000 แล้วนะครับ นี่หาแค่ ห้าเนี่ยโดนไปอันนี้จ่ายนี่อยู่แล้วจะ 7,000 แล้วเนี่ย มาเนี่ยไม่มานะไม่มา มาเนี่ยไม่มาเฮ้ย เลือดขึ้นหน้าแล้ว <laughs> มาดิ ก็แค่นั้นแหละโหเท่าไหร่วะ 7,000 ทุกคนโอ้โห หาเอสแค่3,000โดนไป 7,000 เลยเหรอโอ้ยตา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 ย รับ ขึ้นเลยเนี่ย รับนะครับรับ กดรับผิดนี่ลั่นเลยนะ อ่ะ ได้มาแล้ว โคตรแพงหยิบหาย เฮ้ยอ่ะใครนะครับใครที่สุ่มก็ขอให้โชคดีหมดกันน้อยๆนะอย่าหมดเยอะเหมือนผมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไปละบ๊ายบาย